ทุ่งมะฝางนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมีถ้ำฤาษีน้ำตกห้วยแห้งนะครับ วัดทุ่งมะฝาง
เอาออกจากกันหรือเปล่า
ของตำบลนั้นก็คือ
เอาออกจากกันก่อนเพราะว่า
ของหมู่บ้านทุ่งมะฝางส่งเข้าประกวดในประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ที่เอาเสื้อที่เอาเสื้อมาเอาเสื้อแบบ
สวยงามลอยนะปู่น้อย ออกแบบโดยคุณมีมานะครับ นี่ครับหมู่ที่ห้าบ้านป่าแขนเข้าสู่สนามแล้ว
คนตกน้
สาวสวยถือกระทงนะฮะ และติดตามด้วยป้ายคำขวัญของหมู่บ้านนะครับ
มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน มีจำนวนประชากร สี่ร้อย คนนะคะ และที่สำคัญบ้านปากแขนของเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าจักสาน
ไปอยู่ที่แม่เนี่ยไปอยู่ที่แม่ต้องทิ้งเหลือลอยๆไปแบบนี้
ข้าวนั่นเอง
ไปจุดพุดได้ ลงไปจุดหลุมพุ่นลงไปจุดหลุมพุ่น
คำขวัญของพี่น้องหมู่ห้าบ้านปากแขนถนนสะอาดปราศจากมลพิษต้นโพผู้ศักดิ์สิทธิ์แหล่งผลิตเครื่องจักสาน
สำหรับกระทงนั้นส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงาม กำลังจะผ่านด้านหน้าท่านประธาน
ติดไหมดับอ่ะ
ช้างสองตัว นะ ได้ ออกมาด้านหน้ากระทงนะครับอย่างสวยงามนะครับ
ฟังผิดที่แล้ว
มีพญานาคให้
มันตั้งไม่อยู่
สองตัว
อะไร
ไม่ใช่หนังกระติกมัดไม่แน่น
มันจ้างมันเถอะ
ตั้งไม่ตั้งตรงนี้ไม่แน่นมันไม่รู้เสียบตรงไหนเมื่อกี้ลุงเขาเสียบไว้ตรงไหน เออเออเออ
ไป
ป้าป้าป้าลูกประคองไป
จะได้ใจกรรมการมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวสักครู่ได้รู้กันนะครับ
ประคองมานะ ดับไปแล้ว นี่ก็เอาไปใกล้ๆ